สุขสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านครับ เกษตรวิถีพุทธสวนพุทธเกษตร วันนี้ขอนำพาทุกท่านมาที่ ต้นมะปรางหวาน นะครับ ต้นนี้ เป็นต้นที่เราตอนนะครับ จากต้นแม่ที่เราปลูกไว้ในสวนนะครับ ตอนนี้เรา ตอนนะครับ เมื่อปีที่แล้วนะ พัฒนาการของต้นนี้เป็นไปอย่างที่เราต้องการนะครับ สวยงามมากๆครับท่านผู้ชมนะ ปีนี้เราก็จะตอนเพิ่มอีกนะครับนะเพื่อจะนำมาปลูกเพิ่มนะครับ ให้มีความ หลากหลายของสายพันธุ์นะครับ ซึ่งการตอนนี้ก็ไม่ยากนะครับนะ เป็นวิธีการที่เราใช้นะครับในการ ขยายพันธุ์นะครับ ผลไม้ต่างๆที่มีอยู่ในสวนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณครับ